Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิว ID ตอนที่ 318 ตอนสุดท้ายของปี 2024 นั่นเองนะฮะ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง peak ขนาดไหนกับ ID นี้นะเข้ามาถึงก็มีนาฮิดะพี่แต้ม อุ้ย กดผิด <laughs> ไปกดเบิร์ดเล่นซะแล้ว เป็น ID ของคุณบูมมานะนะครับ รักนาฮิดะจะเล่นจนเกมจบโหชัดเจนมาก ชัดเจนมากว่าเขาอวยตัวไหนนะฮะ นี่เลยนาฮิดะมีตะเกียงด้วยนะฮะ เปิดมาถึงเป็นโอ้โหพี่แต้มก็มีดาบว่ะเฮ้ย ID นี้ น่าจะมีของพอสมควรนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ID นี้จะมีอะไรบ้าง จะสมเป็น ID สุดท้ายของปีหรือไม่นะ มาติดตามชมกันแต่ก่อนอื่น ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะและฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเคมาดูกันดีกว่านะ อยากรู้ตี้นี้แล้วนะฮะ เป็นตี้ไม้ไฟฟ้าชิโนบุนี่ปั้นมาเต็มแน่เลย เฮ้ย โอ้โห ชอบมากชิโนบุสายนี้ โอ้โห ชิโนบุมี Artifact 4 Flower แล้วก็ EM 100กว่า 900 กว่านะแรงแน่ๆนะ แล้วก็มีกลุ่มดาว1โอเค มาดูพี่แต้มนะนี่พี่แต้มถือดาบเขียวนะฮะ ดาบประจำตัวสาย Guided Dream พี่แต้ม C0 พรสวรรค์ 888 อัพเยอะกว่านี้ได้นะ พรสวรรค์พี่แต้มก็แรงใช้ได้อยู่ stat ค่อนข้างดีนะ แต่ว่า ER อาจจะแค่100เดียว อาจจะหมุนพลังงานไม่ทันในบางครั้งนะฮะ โอ้โหในฮิดะ EM 9แล้วเฮ้ยอาวุธขัด2เลยนะฮะ ว้าว อาวุธขัด2แปลว่าจะต้องกลุ่มดาวเท่าไหร่ กลุ่มดาว0ผมคาดหวัง C2 แล้วเนี่ยทำไมเปิดอาวุธ R2 แต่ว่า C0 ฮะ แปลกๆนิดหน่อย <laughs> ไหนดู stat สิหู crit rate 31 crit damage 153นะฮะ EM เยอะด้วย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ แรงแรงนะฮะ ซิงชิวถือดาบ Sacrificial โอเค C6 อ่ะ ก็ตัวแปะน้ำตามระเบียบ จะว่าไปไม่มีตัวแปะน้ำตัวอื่นหรอโอ้นี่ไงมีฟูรินะด้วยนะฮะ เฮ้ยฟูรินะก็มีดาบประจำตัวนี่ โอ้โห มีการแอบฟูรินะไว้เอาซิงชิวมาโชว์ฟูรินะพรสวรรค์เต็ม10ด้วยนะครับเนี่ยโอ้ crit rate 70 crit damage 200 energy charge 140 ว้าวฟูรินะเอาเรื่องมากเลยอ่ะ ถ้วยน้ำถ้วย HP โอ้โอเค ย้อนมาดูตัวนี้หน่อย จงหลีถือ deathmatch นะฮะ Tenacity เฮ้ยจงหลี C2 เอาแล้วเอาแล้วจะว่าไปทำไมเปิดจงหลี C2 <laughs> นาฮิดะ C0 พี่แต้ม C0 จงหลี C2 แปลกดีนะฮะ แต่ว่าถือ deathmatch ด้วย ไหนดู stat ดิ57 81 เลือด 40,000 กว่า มีเซียนหยุนนะถือ Skyward Atlas ใส่เซต4ลม เซียนหยุน C0 เฮ้ย ลงมงด้วยว่ะเซียนหยุนแบบลงมง แล้วก็วอร์เดอร์นะชื่อแซทเทิลนะฮะ เป็นคนชอบดาวเสาร์แน่เลยใส่เดวิดซิตโอเค ก็ stat ก็กลางๆนะ crit damage ก็เยอะๆหน่อย มีคาซึฮะด้วยนะอุ้ยคาซึฮะถือดาบร่มว่ะ <laughs> เออแหวกแนวดีเว้ยแต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะได้ EM นะ 960 กว่า โอเค แล้วก็เซียวหงเจดอ่ะไปต่อนะ มียูล่าด้วยนะครับยูล่าอุ้ยมีดาบหินด้วยว่าไปดาบหินนี่มันมีใครที่ถือและดีที่สุดไหมเหมือนจะไม่มีใครที่ถือเป็นประจำตัวเลยเนาะใช่ไหมไอ้ดาบหินเนี่ยมันเอาไว้ใช้กับใครวะลืมแล้วโอ้ยูล่าเพลเฟรมว่ะโอ้โหไม่ธรรมดา แต่ว่าก็ เขาเรียกอะไรตัวที่หมดอายุไปแล้วก็คือหมดอายุไปแล้ว <laughs> เอาจริงเกมนี้มันก็หมดอายุไปแล้วดูหลายตัวอยู่นะเอาจริง แต่ถ้าอวยก็ยังพอเล่นไหวอยู่ แต่ว่ายูล่า C0 ก็น่าจะเล่นลำบากนิดนึง การยูนะฮะ นี่ก็ถือว่าหมดอายุเหมือนกันอายากะ คืออายากะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ดาบเหลืองปริศนา เฮ้ย นี่ดาบชิโอรินี่หว่ามายังไงวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมากอายากะกับดาบเหลืองปริศนาเนี่ย คือโอเคไอเอฟเฟกต์บรรทัดสุดท้ายไม่ได้ใช้อ่ะบวก defense ไม่มีประโยชน์ แต่อายากะก็ไม่ค่อยได้ตีธรรมดากับไม่ค่อยได้ คือ damage อายากะมันมาจากถ้าไม่ตายกับชาร์จตีไง ซึ่งไม่ได้ค่อยได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะ หลักๆที่ได้ก็คือได้ crit damage นั่นแหละ จากดาบนี้นะ คือถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอก แต่อยากรู้ว่ามันมายังไงแค่นั้นแหละ <laughs> ดาบชิโอริ และไอดีนี้ไม่มีเลยด้วยนะ มาแล้วดาบเหลืองปริศนามาแล้ว ตอนรีวิวดีนี่ชอบตัวนี้แหละ ชอบเจอของปริศนานะหุ้ยอายากะเขา10 10 10เลยนะ เฮ้ย คือใส่ดาบนี้มานานแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ใส่ดาบไหนวะเนี่ย ยาเอกก็ถือเดวิดซิตนะ ยาเอก C1 นะครับผม แล้วก็มีไรเดนถือเดอะแคชเล่น C เท่าไหร่ไรเดน C0 ฮะฟูรินะเมื่อกี้ดูไปแล้ว พี่นิวเลตก็มีไอดีนี้เดอะวิดซิตอีกแล้ว เดี๋ยว นี่ก็วิดซิตนี่ก็วิดซิตไอดีนี้มีเดอะวิดซิต15 เล่มแล้วนะฮะ โอ้โห เป็นอาวุธเล่ม เป็นอาวุธโปรดปรานเหรอเนี่ย1 2 1 2 3มีเล่มที่4อยู่ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> อย่างชอบไอดีแฟนคลับเดอะวิดซิตจะว่าไปพี่นิวเลตใช้มันดีเหรอ ถ้ามันได้ EM นี่ไม่มีประโยชน์เลยนะ Attack ก็ไม่มีประโยชน์ ดูไม่ค่อยเหมาะกับพี่นิวเท่าไหร่เลย ผมว่าใช้ไอ้นั่นน่าจะเหมาะกว่าอีกที่เขาชอบใช้กันอะไอตัวเจดสักอย่างที่มันบวกเลือดอะผมว่าน่าจะง่ายกว่าและแรงกว่านะ มาใช้อันนี้มันดูแบบ buff 2 ใน 3 มันใช้ไม่ได้ไง แล้วก็พี่นิวนี่ไม่รู้ได้เล่นบ่อยแค่ไหนนะ stat ก็พอใช้ได้อยู่ แต่ฟูรินะดูเต็มกว่าเยอะเลยดีนี่ฟูรินะมัน full มาก อายาโตะนะครับสถานะเดียวกันกับอะไรวะเมื่อกี้ยูล่านะฮะ เยหลัน เยหลันฟาโออ่ะก็มาตรฐานเลยนะเล่นได้แน่นอนนะ มีโคโคมิด้วยนะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ rerun นานแล้ว เริ่มหายากแล้วนะ <laughs> โคโคมิเริ่มเป็นตัว rare แล้ว ไม่รู้ปีหน้าจะมา rerun หรือเปล่านะฮะ Arlecchino ถือ deathmatch นะครับผม แล้วก็เป็นเซตประจำตัว C0 โอ้อันนี้ Arlecchino แบบ free to play เลยอะแต่ stat 77 200 นี่ถือว่าได้เรื่องนะฮะ มีลีเน่ด้วย ถือธนูฟรีไม่น่าจะได้เล่นเท่าไหร่มั้งแต่เวลเต็มเลยนะ ปั้นตัวเยอะเหมือนกันแฮะ โยมิยะ มีรัส C0 มีฮูเต๋าเนี่ยแก๊งตัว damage ไฟมาครบเลยเนี่ย น้องคลียังมี น้องคลียังเวลเต็มอ่ะ คิดดู ฮูเต๋า C1 ป่ะฮูเต๋า C0 นะ มีเนเวียด้วย เฮ้ย อาวุธประจำตัวว่ะ โอ้ ไอดีนี้อาวุธดูไม่ได้เยอะมากนะแปลว่าอวยนะเนี่ยนี่อาวุธประจำตัวก็มีโอ้ปั้นเก่งกันนะเนี่ย70 140นะ stat พอดีพอดีนะแต่ว่าทำไมพรสวรรค์ไม่เต็ม ถ้าทรงนี้พรสวรรค์อัพเต็มน่าจะโหดได้เลยนะเพราะมีอาวุธประจำตัวอ๋อเวล80เองว่ะตัวอื่นเวล90หมดเลยแต่เนเวีย80แล้วก็เซโลเนน มีดาบประจำตัวด้วยนะโอ้โหด้วยเหตุใดถึงมีใส่เซตประจำตัวเต็มเลยนะฮะ Defense 3,200แต่ถ้าว่าไปทำไมไม่มี Energy Recharge เลย ไปใส่ Artifact Stat อะไรเนี่ย นาฬิกา Defense เหรออย่าบอกเออนาฬิกา Defense จริงด้วยเซโลเนนใส่นาฬิกา ER น่าจะเหมาะกว่าเนาะแล้วก็อันนี้ Defense แล้ว อันนี้ Defense แล้ว หมวก Healing Bonus เหรอ ผมว่าหมวก Defense ก็ได้นะ หมวก Defense แล้วก็นาฬิกา Energy Recharge น่าจะเหมาะกว่ามั้ง แต่ก็ไม่ได้บังคับหรอก แต่ผมว่า Energy Recharge ก็มันก็จะลื่นลื่นกว่าแล้วกันใช้คำว่าลื่นกว่าแล้วกันนะโอ้ยตัว 5 ดาวเยอะจังเลย อิโตเซเพนสปายมีอาเบโดนะที่หมดอายุไปนะ เฉินเหอถือหอก attack โอเค คือตัวเนี้ยถ้ามีตัว damage น้ำแข็งดีๆเข้ามาอาจจะกลับมาเป็นตัวเก่งได้นะ แต่พอตัวน้ำแข็งก็ห่วยด้วยไง ตัว damage น้ำแข็งก็ห่วยด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าหายไปด้วยเลย เฮ้ยมีโมลานี่ด้วยว่ะโมลานี่ถืออาวุธ HP โอ้จะบอกว่าดีก็ไม่ค่อยดี มันบวก damage normal attack ไงมันเอาไว้สำหรับตัวตีธรรมดาสิ ของโมลานี่มันไม่ได้ใช้อันนี้โมลานี่มันใช้ เอ๊ะ หรือมันนับหรือเปล่าวะ ไม่แน่นะเนี่ย อาจจะนับหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะนับเป็น damage skill ธาตุไหมโอ้ นี่ไง normal attack โอ้ นับว่ะ damage dealt this way consider normal attack แปลว่าใช้ได้นะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้น่าจะเกิดมาเพื่อมูลานี่เลยนะ โอเค ก็คือมันบวก 16%เวลาเราซัดคลื่นใส่ศัตรู แต่นี่ก็ดูไม่ค่อยได้เล่นขนาดนั้น แต่ก็ artifact เต็ม ดูเป็นไอดีที่ขยันปั้นมากเลยอะส่วนใหญ่ทุกตัว artifact คือแบบค่อนข้างเต็มเต็มทั้งนั้นเลย มีนิโลที่ไม่มีดาบนะเลือด40,000เอง โอเค อ่ะ ประมาณนี้ตัวละครไอดีนี้ก็สังเกตว่าจะมีตี้โหดๆอยู่แบบ2-3ตี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน เจ้าของ ID มีให้ quest มานะว่าอยากให้เล่นทีมท่านพ่อกับทีมพี่นิว เพราะฉะนั้นเราก็น่าต้องจัดให้ซะหน่อยนะมาดูกันดีกว่าว่าทีมท่านพ่อจะอยู่ฝั่งไหน ท่านพ่อเล่นกับเย่หลันได้เนอะแล้วก็เอาปู่จงไปเล่นข้างล่างก็ได้ เราจะได้เอาตัวธนูไป แล้วก็ เบนเน็ตเหมือนเดิมแล้วกัน เบนเน็ตดูจะคู่ดีสุดแล้ว buff attack ได้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยถ้าเป็นพี่นิวก็เล่นกับฟูดินะได้ แล้วก็เอาเนเวียไปช่วยด้วย เพราะมันมีตัวนี้อยู่ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวอะไรดีอะเซโลเนนไหมแต่ถ้าเอาเนเวียมาเซโลเนนมันจะไม่ได้ buff ไปดิ ก็ต้องเอาคาซึฮะไปไหมก็ต้องเอาคาซึฮะไปเผื่อ buff นิดหน่อย ก็จะเป็นตี้นี้นะ เฮ้ยแต่เซโลเนนก็เป็นธาตุหินนี่หว่า ก็เล่นตี้นี้ได้เลยดิ ได้ไหมเซโลเนนมันสู้มันทำลายไอตัวเกตหินทันไหมเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันนะ คือเจ้าของไอดี brief มาว่าอยากให้เล่นพี่นิวแบบอะไรอะพี่นิวติด The Visit นะฮะ ก็มาดูกันว่าพี่นิวติด The Visit นั้นจะโหดขนาดไหน ป๊าบป๊าบเฮ้ยเซอร์นี้เขามีอาวุธประจำตัวนะเว้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนี่ขอโชว์ในเลเซอร์ทีนึงไอ้โอ้ย เฮ้ยแรงได้ใจเนี่ยเดวิซิตมันถูก buff พอดีปะเนี่ย เดวิซิตมัน buff ถูกอันพอดีป่ะ <laughs> ทำไมเมื่อกี้เลเซอร์ชุดเมื่อกี้มันดูแรงได้ใจแปลกๆเอ้ยมาลงขึ้นลง หรือเพราะมันเกิดจาก buff ไอ้พวกสาย buff เถื่อนๆ2ตัวของเราอุ้ยกระตุกกระตุกไอ้ตัวกระตุก อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรยังมีวงกลมค้างอยู่นี่มีลูกกระสุนค้างอยู่ให้เรา ตัวกระตุกก็ได้มา พลังงานมาแล้วปั๊บเตะเตะปึ๊บปั๊บเอาสิฮะรวบลง พี่นิวมายิงปั๊บปุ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 ๊บ เปิด burst เพื่อยิงต่อ นี่ตายไปแล้วหนึ่ง ตัวนี้เหมือนธาตุน้ำ <laughs> ตัวนี้เหมือนต้านน้ำ ตัวนี้เหมือนดูต้านน้ำไงก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเราค่อยๆนวดค่อยๆนวด นี่โอ้โหต้านน้ำเหรอต้านน้ำก็ตายนะฮะเฮ้ย พี่นิวซีศูนย์วิสิตก็ได้นะเนี่ยหรือว่าฟูรินะแบกวะเมื่อกี้ มาทีมที่สอง ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บลงหินแล้วก็ดึงมาตีอ้าวปั๊บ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  พี่อเล็ก พี่อเล็กตัวเปล่าๆโคตรแรง แหมสมเป็นพี่อเล็กจริงๆ อย่างชอบ นี่มาดึงมาตีปับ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  90,000 40,000 40,000 40,000 50,000 90,000เบิร์ดไอ้ยัง150,000แล้วมีโล่มาพอดีด้วยสะท้อนไปดิโอ้โหเรียบร้อย อ่ะ mark ใหม่ก่อน เริ่มใหม่ น่าจะชิวอยู่โอ้โห ไอ พี่ Arlecchino นี่แบบแรงจริงว่ะโอ้โหนี่ deathmatch ตัวเปื่อยๆเลยเนี่ย ไม่เปื่อยเท่าไหร่หมายถึง artifact เขาเต็มอยู่แหละแต่ว่าอาวุธก็คือ deathmatch C1 ด้วย ดูดิดูฟันดิ โอ้โห เดี๋ยวเวลา30วิอย่างชิว เย่หลานเก็บพลังงานไว้ห้องหน้าดีกว่ากับเบนเน็ตเนี่ย มา เรียบร้อยนะฮะถือว่าเราผ่านห้องแรกไปได้ด้วยดี ต่อไปห้องที่2เราเอา HP บวกมาอีก <laughs> เฮ้ยเจอบอสตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวนะ เตะเตะพุดีนะ เฮ้ยมันบินขึ้นไปแล้วว่ะ พี่นิวเลตยิงถึงไหมเนี่ย พี่นิวเลตยิงไม่ถึงเฮ้ยถึง เมื่อกี้มันถึงนะ เหมือนต้องเอาฟูรินะยิงไปก่อนแฮะแต่เดี๋ยวมันก็ล่วงลงมาแล้วมั้งเนี่ยดูจากทรงใกล้ล่วงแล้วเฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วซัดซัด ซัดล่วงอย่างนี้ซัด ซัดนี่50,000ไปดิ ซัดต่อซัดต่ออีกทีนึงอีกทีอีกชุดหนึ่ง เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังอยู่ให้ซัดอีกยังอยู่ให้ซัดก็ซัดต่ออุ้ยรอบนี้ครั้งละ60,000อุ้ยแรงมากทำไมแรงจังอะผมว่าแรงเพราะพอดีนะ ไอ คาซึฮะแล้วก็เซโรเนนวะอุ้ยเสียดายมากเลยไอดีผมไม่มีอะดิ ไอดีเราไม่มีอะใช่ปะ ไอดีเราหลุด rate อะโอ้โหจะร้องไห้ ย้อนไปดูคลิปหลุด rate แล้วจะร้องไห้ได้เลยนะฮะ มาตัวนี้ต้องจัดให้มันเต็มๆเดี๋ยวมันจะจมมันจะระเบิดใส่เราเราต้องรีบกดอันติหลบก่อนนี่ไง เครื่องมาแล้วฟันมามันไม่มีโล่แล้วไปมึงอย่าขี่เสาดิโอ้โหเมื่อกี้บอสมันขี่เสาได้ด้วย ไหนลองโชว์ burst หน่อยดิแรงไหมเนี่ยโอ้ 7,000 แน่นะฮะ 7,000 เนี่ยใส่ buff หมดก่อนนะฮะ มาไปไปไป เวลาเยอะกลัวที่ไหนเวลาเยอะ เวลาเยอะขอ ulti หน่อย เวลาเยอะนี่ นี่ เปิดโล่เล่นอีกทีนึง เสียเวลาแล้วตรงนี้ <laughs> เสียเวลาตรงนี้แหละมาตีตีอุ้ยมันอึดจังวะ วันนี้อึดมากเลยอ่ะโหทันไหมเนี่ย1 นาที 1 นาทีมันจะตายไหม เอาใหม่เริ่มใหม่ปึ๊บ หรือมันบังคับเอาตัวแนทแลนมาเล่นเหรอตรงเนี้ยหรือเปล่า ทีละ20,000เอง ทีเมื่อกี้ตีทีตั้งเท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้ตั้งทีละประมาณ90,000 40,000 50,000นี่20,000เอง จงหลีเขา C2 ลืมไปนะฮะว่าจงหลี C2 จงหลีมารับระเบิดหน่อยรับระเบิดหน่อยเอ้ยจงหลีรับระเบิดเว้ย เฮ้ยไม่ทันว่ะ มันอืดเกินนะดิ เฮ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มแรง ประเด็นคือมันอืดเกินแล้วมันก็แปลงร่างไปมาด้วยอ่ะโอ้โห เหลือ14 วิแล้วเฮ้ยทำไมจงหลีเกือบตายวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ได้การแล้ว เพิ่งสังเกตเลือดปู่เรา เดี๋ยวปู่เราจะน็อกไม่ได้นะปู่เราต้องฮิวก่อนเราต้องฮิวปู่ก่อนเฮ้ยไม่ทันว่ะ เคลียร์ไม่ทันว่ะ มันอึดมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาวิธีผ่านตัวนี้ปกติเราเล่นแบบ เราโดนบอสตัวนี้แกง2 รอบแล้ว เดี๋ยวนะค่อยศึกษาปีใหม่แล้วกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย มันยังอึดเลยอะนานมากเลยอะเห็นปะ นานมากเลยเนี่ยโอ้โหเพราะห้องแรกเราอย่างไวเลยอะ แต่เราก็ไม่ตายแล้วกันรอบนี้ถือว่าก้าวหน้าขึ้นนะรอบที่แล้วเราตุยเย่นะโดนบอสหวดเพราะว่าไม่มีปู่นะรอบนี้เรามีปู่นะฮะ อ่ะ โอ้โหแล้วตัวนี้แหละท้าทายมาก ยังไงดีอะ ยังไงดีอะตัวนี้เนี่ย รีบซัดมันก่อนได้ปะรีบซัดมันก่อนนี่รีบซัดมันก่อนนี่นี่นี่ เอาเท่าที่ได้ก่อนขอรีบซัดเท่าที่ได้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ซัดมาแล้วตัวเนี้ย
よめく神学、火炎を刻め。
เอ้ยรีบซัดก่อนขออนุญาตรีบซัด ขออนุญาตรีบซัดขออนุญาตรีบซัดขออนุญาตเล่นไวเล่นไว ขออนุญาตเล่นไวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อีกทีอีกชุดนึง รีบซัดรีบซัดเร็วขออีกทีแล้วอีกทีแล้วโอ้ยมันเปิดท่านี้แล้ว โอ้โหน่าเสียดายจัด เมื่อกี้ได้อีกสักติ๊กสองติ๊กมันตุยเลยนะ โอ้โหนี่แหละจะยากตรงนี้แหละ
じゃあ行くよ。
ไซโลเนนเตะเอ้ยเตะได้อยู่วะ เอาแล้วอีกสองอันหายไปไหนอะ อ๋อมันค่อยๆปล่อยมาทีละอันหรอกเหรอ เราจำผิดเหรอเนี่ย อ่ะเตะเตะ เตะเตะโอเค อ่ะอันสุดท้าย ไอ้ครูดาวหายพอดี โอ้ย อะไรวะเนี่ย นานจัดเอารอมาแล้วมาแล้วเตะเตะเตะ เตะพี่ไซโรเนนอย่าเพิ่งยอมแพ้ เอากูยิงสดเลยแล้วกันไม่ต้องบัฟแล้วเนี่ย ตายนะเฮ้ยนิวเลตเดอะวิสิตก็แรงว่ะ C0 ด้วยนะแปลว่าอาวุธก็แค่นิดหน่อยมันอยู่ที่ตัวบัฟมากกว่าเนอะ ตัวนี้นะฮะเราแปะไว้ก่อนนะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะบินนะฮะมันจะบินใส่เรานะฮะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะเอาเย่หลันยิงมันนะฮะให้ล่วงลงมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จัดเต็มนะฮะ จัดเต็มนะเนี่ยโอ้โห ตัวเมื่อกี้บางมาเลยโอ้โหดูตัวนี้ซะก่อนโอ้โห
月のように永遠な
ตัวนี้เลือดลดเป็นน้ำเลยโอ้โห
権限。
มา ไปต่อพลังงานเอ้ยลืมอีกแล้วจงหลี C2 นี่ลืมตลอดเลยนะ ผมลืมตลอด ไปอีกทีนึงอ่ะ เยหลันขอพลังงานหน่อยมา มาตัวนี้ต้องแบบต้องไวหน่อยละต้องไวหน่อย โชว์พลังพี่อเล็กหน่อยคนอวยเขาเยอะตัวเนี้ย นี่ โชว์อันติอีกทีนึง นี่ 20,000 กว่าเป็นไงล่ะ เฮ้ยมันเพิ่มต้านไฟแล้วว่ะ มันจะบินไหมเนี่ยเฮ้ยมันบินจริงด้วยว่ะ ไม่เป็นไรกูพกตัว กูพกมาเพื่อแก้ทางมึงนี่แหละนี่ ยิงไป ยิงจนโดนอ่ะ <laughs> ยิงจนโดนอ่ะ ดึงมาฟันจับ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  ปับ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 ไป นี่เร็วร้อยก็เคลียร์ได้นะฮะกลายเป็นไม่ผ่านห้องเดียวนะที่เวลาไม่ทันแต่ว่า2ทีมนี้ก็จะเห็นว่าโหดมากๆนะ ทั้งที่ตัว damage หลักอ่ะเป็นตัวแบบไม่มีกลุ่มดาวแล้วก็เป็นอาวุธสายคนถือว่าเป็นสายค่อนข้างฟรีทั้งคู่เลยเพราะพี่นิวก็เป็นเดอะวิสิตนะอาวุธกายชาที่ไอดีเล่นนานๆคือมีหมดอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็นี่แหละคือ ID นี้นะก็ตามคลิปเจ้าของ ID แล้วก็จริงๆตี้นี้นะยังไม่เล่นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ID นี้นะอย่างน้อยมี3ตี้ที่โหดมากนะก็คือพี่นิวพี่ Arlecchino แล้วก็พี่นาฮิดะไฮแต้มด้วยก็เป็นคำถามที่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเทพไฟตี้เทพไฟใหม่กับ Arlecchino ตัวไหนจะโหดกว่ากันนะเพราะหลายๆคนก็บอกว่าถ้าเป็น ID ใหม่พี่อเล็กอาจจะเหมาะกว่าซึ่งก็เป็นไปได้ถ้าเกิดเทพไฟมันต้องเล่นกับบังคับเล่นกับตัวนัดรันเยอะๆซึ่งอันนี้ต้องรอดูเหมือนพวกตัวคูณต่างๆลักษณะตอนออกมาอีกทีนึงว่า เทพไฟเนี่ยถ้าเป็น ID ใหม่ๆเปิดมันจะคุ้มขนาดไหนแต่ด้วยความเป็นเทพอะผมค่อนข้างคาดหวังสูงนะว่ามันจะคุ้มนะอย่างนาฮิดะฟุรินะหลังๆไรเดนอย่างเงี้ยคือผมว่าให้โคตรคุ้มสำหรับ ID ทั้งใหม่ทั้งเก่าหมดเลยอ่ะก็มาดูกันว่ามาวูก้าจะขนาดไหนในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมาตลอดปี 2024 นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปหนึ่งส่งท้ายด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในปีหน้าก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อยากดูอะไรคอมเมนต์มาได้นะฝากติดตามแล้วก็เพย์ต่อไปในปี 2025 กันนะหรืออยากดูคอนเทนต์เกมอื่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนขอให้มีความสุขในวันหยุดปีใหม่แล้วก็ในปีหน้าด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย